นอกจากนี้พวกเขายังเผยแพร่ข่าวว่าจะแยกห้องปฏิบัติการเครื่องพิมพ์หินออกเป็นบริษัทอิสระและจะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ภายใน 3 ปี ในอนาคตจะทำงานร่วมกับโตโยต้ามอเตอร์ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของตระกูลหวาเพื่อร่วมกันพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าค่ะ จบแล้ว แบบนี้มันจบสิ้นแล้ว วันต่อมา พี่ดินหัวหน้าทีมดิน เราไปกันเถอะรถรออยู่ข้างนอกนะฉันได้จัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วและจะพาพวกเธอไปเที่ยวชมรอบๆจงไห่นะงั้นวันนี้เราจะไม่เกรงใจแล้ว พี่ดินไลน์อัพนี้หรูหราเกินมูลค่ารวมของรถยนต์คันนี้ต้องมากกว่า300 ล้านหยวนอย่างแน่นอน นั่นแหละถูกต้องแล้ว คนละหนึ่งคันนะเลือกได้เลยพี่ดินรถของคุณยังมีคนเฝ้าอยู่นะฉันชินแล้วไปกันเถอะ หากมีสมาชิกคนใดต้องการเริ่มต้นธุรกิจกรุณาตามฉันมานะห้องถ่ายทอดสดของฉันคืนนี้ฉันได้เตรียมโทรศัพท์มือถือจำนวน 50,000 เครื่องไว้กับทุกคนและฉันจะเปิดเผยให้พวกคุณทราบว่าทำไมฉันจึงสามารถซื้อรถสปอร์ตราคา120 ล้านได้ในเวลาครึ่งปีแบบนี้ คุณทำอะไรใครบอกให้คุณไปพิงรถของฉันน่ะ นี่คือรถของคุณเหรอแล้วมันจะเป็นของคุณอย่างนั้นเหรออยู่ให้ห่างจากรถของพวกเราเราซื้อมาในราคา10,000 กว่าหยวนคุณเป็นเพียงแค่คนงานที่ได้ฝีมือหากว่าทำให้สีมันหลุดลอกคุณต้องชดใช้นะคุณควรเตรียมตัวให้พร้อมนะรถสวยแบบนี้หายากมากมาถ่ายรูปกันสัก10 รูปแล้วค่อยโพสต์ทีหลังนะ พวกคุณสองคนขยับออกไปหน่อยได้ไหมพวกคุณไม่คิดว่ามันขวางทางเหรอ มีเรื่องอะไรแกเสียใจที่เราพูดไปก่อนหน้านี้อย่างนั้นเหรอไม่พอใจก็ออกไปจากที่นี่ซะ อ้าแกกล้าตบฉันอย่างนั้นเหรอฉันจะโทรแจ้งตำรวจมันก็แล้วแต่แกนะ รถคันนี้เป็นของคุณเหรอแล้วมันจะเป็นของคุณหรือไง ฉันให้พวกคุณถ่ายวิดีโอแล้วนะแต่พวกคุณไม่รู้ว่าอะไรดีไม่ดีจงจำบทเรียนนี้เอาไว้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจะได้เสนอหน้าไปดูถูกคนอื่นอีกนะ ว้าวสวยจังเลยเดินเล่นกันสักพักเดี๋ยวฉันพาลงทะเลนะ มีเรือใหญ่อยู่ตรงนั้นฉันคิดว่ามันดีมากเลยนะเราขึ้นเรือลำนั้นได้ไหมนั่นคือเรือของฉันเองเธอสามารถขึ้นได้ตามต้องการเลยมันคงทำให้พี่ดิ่นเสียเงินมากเลยสินะทำไมต้องเสียเงินล่ะถ้าเรือเป็นของฉันนะฉันมีสิทธิ์ตัดสินใจขั้นสุดท้ายว่าเรือลำนั้นจะอยู่ที่ไหนนะคุณมีท่าเรือเป็นของตัวเองด้วยเหรอพวกคุณทุกคนก็เป็นคนร่ำรวยนี่นะแค่ท่าเรือเองนะมีอะไรต้องแปลกใจเหรอสิ่งสำคัญคือบริษัทคุณอยู่ในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับท่าเรือเลย ฉันไม่ได้คาดหวังว่ามันจะสร้างรายได้ให้ดอกนะ มันเป็นเพียงสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ และความบันเทิงเท่านั้นแหละ ในอนาคตถ้าพวกคุณพาเพื่อนมาเที่ยวที่นี่ แค่เอ่ยชื่อของฉันออกไปได้ คุณไม่จำเป็นต้องเสียเงินเลย และสามารถเลือกเรือลำใดก็ได้ตามที่คุณต้องการได้เลยนะ
ถ้าอย่างนั้นฉันจะจำเอาไว้ และจะไม่เกรงใจด้วยนะ
เราก็แทบจะสนุกกันพอแล้ว ฉันได้จองสถานที่แล้ว มาทานข้าวกันก่อนนะ พรุ่งนี้เดี๋ยวฉันพาไปเที่ยวต่อนะ
แค่กินข้าวกับเราเท่านั้นเหรอ เรียกพี่สะใภ้มาด้วยสิเพราะเรายังไม่เห็นเลยนะว่าเธอหน้าตาเป็นอย่างไรใช่ใช่แล้ว เรียกพี่สะใภ้มาด้วย เรามาทานข้าวด้วยกันนะ พี่ดินไม่ต้องกังวลหรอกนะ เราจะไม่พูดเรื่องไร้สาระแน่นอน และจะไม่ให้หงฉีที่บ้านดูสิ่งที่เขาไม่ควรดูด้วย
คำพูดพวกนั้นมันอะไรกันทำไมฉันดูไม่น่าเคารพเลยนะ ฉันจะให้เธอมาทานข้าวเย็นที่บ้านน่ะ
ฉันกำลังจะได้พบพี่สะใภ้แล้ว รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยนะ
เราก็เป็นผู้ใหญ่กันแล้วเนะทำไมถึงตื่นเต้นกัน และทำไมเธอที่เป็นผู้หญิงถึงได้ตื่นเต้นขนาดนี้ล่ะ
ฉันแค่สงสัยนะ ว่าผู้หญิงแบบไหนกัน ถึงคู่ควรกับพี่ชายของฉัน สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะพี่สะใภ้ยินดีต้อนรับทุกคนนะ นั่งลงเถอะนะ
ตอนนี้พวกเธอก็ได้เห็นแล้ว รู้สึกอย่างไรกันบ้างนะ
ดูจากรูปร่างและรูปลักษณ์ของพี่สะใภ้แล้วคงไม่เกินจริงที่จะบอกว่าเธอเป็นสาวงามที่ไม่มีใครเทียบได้เลย พอแล้วพอแล้ว อย่าพูดเรื่องนี้อีกเลยนะพวกเธอคงจะหิวกันมากแล้ว มาสั่งอาหารกันเถอะ ฉันเตรียมมื้อดีๆ ไว้ให้กับพวกเธอแล้วนะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันจะไม่เกรงใจหรอกนะ ฮ่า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 พี่ดิน ฉันคืออย่างเปง มีคนโทรมาหาฉัน และขู่ให้ฉันถอนฟ้อง อีกฝ่ายยังบอกอีกว่า ถ้าฉันไม่ถอนฟ้อง อนาคตของฉันต้องวุ่นวายแน่นอน
เป็นแบบนั้นเหรอ
ตอนแรกฉันไม่คิดว่าพวกเขาจะจริงจังขนาดนั้น แต่ตอนเช้าฉันพบสีแดงถูกโจรมาที่หน้าประตูของฉัน ฉันไม่กล้าออกไปข้างนอกตอนนี้ จึงทำได้แค่โทรหาคุณ
จะเพิ่งตกใจนะบอกที่อยู่บ้านของเธอมา เดี๋ยวฉันจะไปหาเธอเอง คุณดูแลเพื่อนของฉันไปก่อนนะ ฉันมีบางอย่างที่ต้องไปทำ
ระวังตัวด้วยนะ คุณมาแล้วเหรอ
คุณไม่เป็นไรนะ
ถ้าคุณไม่มา ฉันก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแล้ว
ใจเย็นนะ แล้วบอกฉันมาว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เมื่อวานนี้มีคนโทรมาหาฉัน แล้วบอกให้ฉันถอนฟ้อง เขายังบอกอีกว่า หากพวกเขาไม่ได้รับการถอนฟ้อง ภายในเวลา 10 โมงของวันนี้พวกเขาจะมาที่บ้านของฉัน
คนจากเตอเจียพวกนี้ช่างกล้าจริงๆเลยนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันช่วยเธอจัดการเรื่องนี้เอง
ขอบคุณพี่หลิน แต่ฉันยังรู้สึกกลัวอยู่เลย
ไม่ต้องกลัวนะ ฉันคือผู้รับผิดชอบความปลอดภัยของเธอ หากเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ฉันรับผิดชอบเต็มที่เลย
คุณควรโทรหาเพื่อนร่วมงานคนอื่นอีกไหม
ไม่เป็นไร แค่ฉันคนเดียวก็พอแล้ว โอ้ มีผู้ชายอยู่บ้านด้วยอย่างนั้นเหรอ พวกแกคือคนที่มาก่อปัญหาที่นี่ใช่ไหม หยุดพูดไร้สาระได้แล้ว แกลืมสิ่งที่ฉันบอกไปแล้วใช่ไหม หรือว่าแกคิดว่าการหาผู้ชายมาอยู่ด้วยแล้ว จะช่วยอะไรแกได้เนะก็จบไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์คอมเมนต์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เมื่อจีนออกมาผมจะได้มาต่อให้ใหม่นะครับ ขอบคุณครับ